Emperor House ตั้งมาตั้งแต่ปี 31 วันนี้ปี 58 นะครับ ก็ 27 ปีแล้วครับ กลุ่มเป้าหมายของผมเป็นกลุ่มที่ niche market จริงๆนะครับ เป็นกลุ่มเล็กๆ แต่มีกำลังซื้อสูงนะครับ ก็บังเอิญว่าพอเราเขียนแผนธุรกิจเป็นไปอย่างที่เราคิดเอาไว้ทุกอย่างก็เลยเป็นไปตามแผนนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เราก็เติบโตมาเรื่อยๆ วันที่เราประกาศตัวเป็น Emperor House ตอนปี 39 เนี่ย เรา position ไว้ว่าบ้านหลังละ 20 ล้านขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ปี 2558 เนี่ยกลายเป็นว่าราคาเฉลี่ยของบ้าน Emperor House เนี่ยอยู่ในระดับประมาณ 80 ล้านขึ้นไปแล้วครับ แต่บ้านหลังเล็กที่สุดที่วันนี้เราสร้างเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสัก 30 กว่า 40 ล้านนะครับแต่ถ้าเกิดรวมงานตกแต่งภายในเข้าไปด้วยก็อยู่ประมาณ 6-70 ล้าน หลังสูงสุดที่เราส่งงานไปเมื่อปีกลายเนี่ยคือ 320 ล้าน หลังละ 320 ล้านเนี่ยผมคิดว่าในไม่ช้าภายในปี 2 ปีนี้ก็จะถูกลบสถิติไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับเรามองข้ามคู่แข่งขันในประเทศแล้วนะครับ เพราะผมคิดว่าในฝีไม้ลายมือเอง ในมาตรฐานการก่อสร้างเองนะครับ คุณภาพของเราเนี่ย เทียบชั้นในระดับสากลได้สบายๆ ไม่ว่าวัสดุอุปกรณ์ มาตรฐานการก่อสร้างนะครับ เป็นที่ยอมรับจากต่างประเทศไปหมดแล้วนะครับ ผมมีซัพพลายเออร์ที่เป็นบริษัทขายเฟอร์นิเจอร์ที่ระดับสูงสุดนะครับ ระดับสูงสุดในอิตาลีนั่นหมายความว่าเขาจะขายให้กับ บ้านหรือวังหรือตำหนักใหญ่ๆโตๆทั่วโลกนะครับเขามาเห็นงานของ The Emperor House เขายอมรับว่างานของเราเนี่ย เป็นระดับอินเตอร์ไปแล้ว ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศยอมรับในมาตรฐานของเราแล้วครับ ผมเคยคิดนะครับว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่มี The Emperor House อยู่เลยนะครับลูกค้าเมื่อปีกายที่ผมส่งบ้านไป320 ล้านเขาคงสร้างบ้านแค่อย่างเก่งก็100 ล้าน นะครับแต่ วันนี้เนี่ย Emperor House สามารถสร้าง demand ตรงนี้ออกมาได้นะครับเราบอกว่าเราทำได้เขาก็ยินดีซื้อ เราบอกว่าเราทำได้เขาก็ยินดีซื้อขึ้นซื้อขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ Emperor House เป็น บริษัทหรือเป็นตัวที่กระตุ้น demand ที่ฝังอยู่หรือที่แฝงอยู่ ในบรรดาคนเหล่านี้ให้ออกมานะครับแล้วเชื่อเถอะครับว่าในอนาคตก็จะมี demand เหล่านี้ออกมาอยู่เรื่อยๆ คือเราสามารถรวบรวมบ้านของลูกค้าแทบจะทุกหลังนะครับเข้ามารวมเป็นเล่มในหนังสือแล้วก็เอาออกขายได้ยังไม่มีบริษัทรับสร้างบ้านที่ไหนทำได้อย่างนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่แรกเนี่ย เราใช้กลยุทธ์ leadership หรือ ความเป็นผู้นำในธุรกิจรับสร้างบ้านมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราพัฒนาไปถึงการ ใช้คอนเซปต์บ้านที่มีอายุเกินกว่า100 ปีเข้ามาเป็นกลยุทธ์ในทางธุรกิจของเราแล้ว พอเราออกแคมเปญนี้ออกมา มีลูกค้าสนใจเข้ามาทันทีเราทำการบ้านอย่างหนักนะครับเราหาข้อมูลเรา research เราไปค้นคว้าวิจัยกว่าจะได้รูปแบบที่แท้จริงของบ้าน100 ปีนะครับเพราะฉะนั้น Emperor House จะดำเนินกลยุทธ์ที่เป็นผู้นำตลาดรับสร้างบ้านระดับสูงต่อไปเราจะพัฒนาเราจะแข่งขันกับตัวเองเราจะดูผู้ที่เหนือกว่าเราไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเพื่อที่จะขยับให้เรามีมาตรฐานสูงขึ้นสูงขึ้นต่อไปครับ